สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะ หกล้อซิ่งครับ ไม่รู้ได้ยินเสียงผมหรือเปล่า ลมแรงนิดนึงครับ ต้องขออภัยด้วย โอ้ จักสิเบิ่งอิหยังพี่น้อง สิย่างนำก้นคือสิย่างบ่ไหวดอกครับ โอ้ ลมแรงครับ แฮงถ้าบุญสูงให้ละบุญ ช่วงนี้เดินเก็บข้าวเหนียวครับ เดินหาเก็บงานข้าวเหนียวแล้ว ข้าวเหนียวก็จะเขียวหลาๆ พี่น้อง ดินก็แห้งแห้ง เป็นตะลิโตนรถครับ <coughs> แต่ก็มันเลือกบ่ได้ครับ อาจารย์อ๊อดจัดให้ <coughs> ซุปเปอร์จิ๋ว ตัวเล็กกระทัดรัดน่าเล่นดีครับ ผมชอบตัวขนาดนี้แหละ ได้ราคาดีครับ ไร่ละ 800 900 <coughs> ถ้าล้มเลยก็ไร่ละ 1,000 ครับ โอ้ ราคาดีมาก แบบนี้ก็ยังพอว่ายังเหลือหน่อยครับ แต่ว่ากันลิตนผู้เฮ็ดคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ต้นทุนมันสูงครับทำนา เดี๋ยวมาดูซุปเปอร์จิ๋วเทข้าวหน่อย แต่ว่าเจ้าสิไปไฮ่พุ่นก็คือว่าจังใดนี่ โอ้ย มีงวกครับ มีงวก ดูครับ มันเลี้ยวแรงไม่ได้ครับ มันแห้งครับ ด้านหลังจะเป็นภูเขา <laughs> รถไม่เสียไม่มีอะไรดูเลยครับ โอ้ย บ่ม่วนเลย บ่คือสัปเหร่อเลยวะ ก็ไม่รู้ว่า <coughs> ทางนี้เวลาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเขาทำอะไรกันต่อนะครับ บ่ฮู้ว่าเขาปลูกมันนา หรือว่าปลูกแตงปลูกพริกหยังบ่ คือทางบ้านเฮาบ่ครับ ทางบ้านเฮากะส่วนมากสิปลูกมันนาครับ อุ้ย ลมแฮงตัว บางหม่องกะกู้ข้าวออกกะปลูกหอมปลูกกระเทียมครับ มาเทง่ายบ่เนี่ยอาจารย์น็อต ลมแรงต้องขออภัยนะครับ ลมแฮงอีหลีพี่น้อง ยามคืนก็ โอ้ย หนาว นี่ตกบ่ายมาสิลมๆ แต่ว่าแดดจัดมากครับ นี่น่าจะได้อุ้มหนึ่งแล้วนะครับนี่บนรถเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าอาจารย์ออสจะเทเลยหรือเปล่า หรือว่าจะไปเอาอีกบิ้งหนึ่ง จะเก็บแล้วครับ นี่จะได้ย้ายรถอีกแล้ว งานเก็บช่วงนี้ก็นิดๆหน่อยๆครับ หม่องละ 5-6 ไร่ 7 ไร่ ไปพู้นนะ โอ้ ไปไปสั่นไป เดี๋ยวข้อยสิถ่ายอยู่นี่ล่ะ ข้อยคร้านย่างนำ ฮะ แม่นหยังเนาะบาดนี้ ไปไปไป ตัวนี้อาจารย์ออสบอกว่า ถ้าเต็มอุ้มนี่ ได้เกือบ 2 ตันนะครับ 2 ตันนี่สูสีครับ แต่เฉพาะบรรจุโดยตรงก็ประมาณตัน 7 อาจารย์ออสบอกแบบนี้นะ ตัวเล็กครับ พื้นที่ของคูโบต้าเนี่ยเอาตัวนี้ไปลงเนี่ยน่าจะแจ๋วครับ ไประบาดนี่ โอ้ว หัวซักแล้ว บิ้งเดียวเล็กๆครับ ขึ้นชื่อว่างานเก็บครับ ต้องทำใจนะพี่น้อง งานเก็บต้องเหลือข้าวล้มกับบิ้งเล็กแน่นอนครับ ไอ้เจ้าใหญ่ๆนี่ไม่น่ามีรอดมาเนาะ แต่ทางนี้ถึงจะเก็บก็ได้ราคาครับ ยอมตรงนี้แหละ ราคาดีครับ หนองบัวลำภู แต่ถ้าราคาดีอย่างนี้ก็พอเก็บครับ วันละ 10-20 ไร่นี่ก็อยู่ได้แล้ว 800-900 ไม่รู้เขาอะไรครับนี่ แต่บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดี โอ้ ใช้รถไถดันคันนาครับ เมื่อกี้ลงหัวสักเลยพี่น้อง ใส่รถไถดันเอา บ่ต้องกลนครับ เดี๋ยวก็แล้วครับให้นี่แป๊บเดียวครับ เกี่ยวแป๊บเดียวครับอาจารย์น็อตบิ่งเล็กๆมาล็อกมาเล็กปอกกระปอกกระเป๊กให้หน้าเขาก็ได้ ก็ธรรมดาครับมันเป็นบางพื้นที่แต่ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยเกี่ยวรถเท่าไหร่นะครับเขาเกี่ยวมือกันเยอะเหมือนกันทางนี้ เขายังเกี่ยวมือกันเยอะนะครับนี่ดูนี่เห็นไหม ต่อเฟียงเห็นไหม นี่เจ้านี้ก็เกี่ยวมือครับ เจ้านี้เกี่ยวมือยาวลงไปนู่น เขาเกี่ยวมือครับ บางเจ้าเขาไม่ใช้รถเกี่ยวเลยนะครับโอ้คือเป็นแบบนี้เนาะ ไถนาเขาก็ใช้รถเล็กไถนะครับโอ้แน่นอนอีหลี ไถนาเขาก็ใช้รถเล็กไถเขายังใช้ชีวิตแบบ เหมือนเดิมอยู่ครับเดิมๆอยู่ แถวบ้านเราไม่ได้ครับไถก็ต้องรถใหญ่เกี่ยวก็ต้องรถเกี่ยวไม่จะมาเกี่ยวมือแบบนี้ไม่ไหวครับ <laughs> หาคนงานไม่มีครับ ถ้าจะจ้างคนแบบนั้นโอ้ไหนจะค่าปุ๋ยค่ารถไถจ้างคนเกี่ยวไหนจะนวดข้าวอีกโอ้ตาย ต้นทุนสูงครับค่าปุ๋ยก็แพง อ่ะเดี๋ยวรออาจารย์น็อตมาเทข้าวครับ หน้าสุดท้ายครับโอ้เหลือนิดนึงครับเหลือนิดนึง ดูในกล้องเหมือนตัวใหญ่นะครับซุปเปอร์จิ๋วไม่ใหญ่นะครับตัวเล็ก พอดีเลย เริ่มจะถูกใจตัวนี้แล้ว <laughs> อยู่เกี่ยวกับงานนาบิ้งเล็กๆอะไรก็ได้ครับ นาบิ้งเล็กบิ้งใหญ่ก็พอได้ครับผมว่าพอดีนะ สำหรับคนที่ชอบรถสเปคตัวเล็กๆขนาดนี้เนาะ แต่บางคนก็จะบอกว่าซื้อรถใหญ่แล้วเอาให้มันใหญ่จบไปเลย ก็มันแล้วแต่คนชอบครับ คนชอบสเปครถตัวเล็กๆอย่างนี้ก็ขนาดนี้แนะนำครับเลยตัวนี้ ยินดีนำเสนอเลย ซูเปอร์จิ๋วครับ หรือว่าอาจจะบางคนก็ชอบค่ายอื่นไม่ว่ากันครับ ความชอบส่วนตัว นาบิ้งเล็กบิ้งใหญ่แบบนี้ลุยได้ครับ จะเป็นงานเก็บหรืองานกินเนื้อนี่ก็ จวดขึ้นกันพี่น้อง มาแล้วครับอาจารย์ออดของเรา มาดูเทข้าวหน่อยสิ วืบ โอ้ขออภัยครับกล้องหันหนี <laughs> ข้าแต่เหลียวเบิ่งรถ มาแล้วอย่าเพิ่งเบื่อกันครับ อยู่กับอาจารย์ออดอีกสักแป๊บหนึ่ง โอ้ขออภัยครับ เกินพี่น้องเกิน มันสิไงให้ข่อยวะเนี่ยออด โว้ว คอย คอย เบา คอย <laughs> มันจะไงไหมจ๊ะ โอ้ ไม่ไงเท่าไหร่ครับ ประมาณครึ่งอุ้มครับ เออ สิแม่ อันนี้จักอุ้มแล้วนี่ สองอุ้มบ่ อุ้มครึ่ง โอ้ อุ้มหนึ่งก็เยอะเหมือนกันครับ ไม่ใช่น้อยๆ นะนี่ ฮะ เทแล้วหนึ่ง อันนี้ที่สอง ได้ครึ่ง ครึ่งหนึ่ง โอ้ เยอะเหมือนกันครับนี่ ว่าถังอุ้มเล็กๆ ไม่เล็กเท่าไหร่นะนี่ สามอุ้มครึ่ง สามอุ้มครึ่งเต็มรถดำครับ คุณลังเตา <laughs> สามอุ้มครึ่งครับ รถดำเที่ยวหนึ่ง โอ้ ไหลดีกันครับ ท่อเทเขา ข้าวเหนียวไม่รู้ว่าเขาเอาไปกินหรือว่าเขาเอาไปขายนะครับ ตัวนี้ กวาดแล้วครับ เตรียมย้ายครับ งานเก็บต้องทำใจครับ โอ้ย งานเก็บต้องทำใจครับ แต่โอ้ ได้ราคาแบบนี้ก็น่าเก็บครับพี่น้อง วันละ 15 ไร่นี่ก็แจ๋วแล้วครับ มันวันละ 2,000 บ้าแล้วครับ หลอนแล้วครับบัดนี้ หมดแล้วไอ้แก้ว หมดแล้ว เออ เฮ้ย มีใบไม้วะ ไปเลย เดี๋ยว เฮ้ย เจ้าขึ้นสูงเลยอาจารย์ สิยิงปืนใหญ่มาทางไหนนี่ นั่นปากกระบอกเราคันนี้ ไป ไป เราจะนั่งรถดำลงไป อุ้ย คอยเด้อเบา เฮ้ย เราไปคนละทางนะจ๊ะน็อต เอ้า น้ำกลนค่อยมาเสย มาแล้วครับ โยกเยกเอ้ย <laughs> เหี้ย <laughs> โยกเยก โยกเยก โอ้ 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 คอยบ่าวคอย โอ้ ไป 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 ไปเลย มาแล้วครับ เดี๋ยวจะย้ายแล้วครับ เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆ ไปก่อน เดี๋ยวจะไปลงทางไหน เดี๋ยวเจอกันครับ คลิปนี้ต้องบายบายครับผม สบายดีครับ